พร้อมรออยู่แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขแปดคุณสิรินวราบรรเลงการนะคะเนมคอสสรวรนะคะวันนี้ชื่อตัวละคร Rock lee จากเรื่อง Naruto ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครูครับครู ครูครับครูครับ ครูครับ อุ้ย ครูใครทำกับครูแบบนี้
รีบหนี
เส้นหมี่เหรอ
รีบหนี
เออเส้นหมี่เหรอเฮ้ย
บอกว่ารีบหนีไป จะหนีไปไหน Rock lee อาวุธสุดยอดของโคโนฮะ ผู้ชายคนนี้ถูกใช้เป็นเหยื่อเพื่อล่อแกออกมาเท่านั้น
ฉันไม่อภัยแกแน่เลย ตอนนี้แหละต้องใช้ยาลับของครูแล้ว
อ๋อ
เสียหน้าเสียหลังเนี่ย
ทำไมเคลื่อนไหวแบบนี้เหมือนคนเมาเลยแบบนี้จะสู้ได้ยังไงฮะย่าย่า คิดว่าจะโดนตัวคนที่ใช้วิชาข้ามมิติอย่างฉันได้เหรอย่า
ยิ่งเดิมเท่าไรก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นนี่แหละคือหมัดเมา แกมองหมัดของฉันไม่ออกหรอก
ว่าไงนะ อะไรนะ ยังอ่อนโอ้ยเจ็บ
ยังไม่หมดเท่านี้ ครูครับขอเติมหน่อยเด้
นั่นมัน ขวดสุดท้าย
ได้ยินแล้วล่ะงั้นเราก็พักรบจนกว่าจะได้ยามาเพิ่มเดี๋ยวปะ
เออนั่นสินะ เฮ้ยใครจะบ้าจี้ตามแก
ขอเสียงปรบมือให้หมายเลขแปดของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะกับน้องศรวรเดี๋ยวเชิญนั่งบนเวทีสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวนะคะ แล้วก็วันนี้ตัวละครที่คอสนะคะ กับคณะกรรมการแล้วก็ทุกๆคนสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เนมคอสสรวนะคะเอ่อวันนี้คอส Rock lee จากเรื่อง Naruto ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ประกวดเวทีที่จังหวัด
เออ
เอ่อกทมเท่าไหร่ค่ะเพราะปกติ
อ๋อ
อีกที่หนึ่งก็เพิ่งมา
มาจากต่างจังหวัดเลยจังหวัดอะไรคะวันนี้
ใช่ อุบลนะคะ
โอ้มาไกลด้วยเพิ่งมาถึงเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อ มาถึงเมื่อวานนะคะ
โอ้โหสุดยอดทุ่มเทมากๆอ่ะโอเคเอาเลยค่ะ